ถ้าไม่มีกล่องคันเร่งมันจะแย่กว่านี้เยอะเลยครับ มันเหมือนแบบจะยูเทิร์นแล้วมันหายไป2 วิอ่ะ มันแรงนะ แต่ว่าโอ้โห ถ้าไม่มีกล่องคันเร่งไม่ได้เลย เนี่ยตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเป็น
รถเดิมมันจะไม่หายไปเลย
รถเดิมมันจะแบบงอดค่อยๆขึ้นไปนี่แหละดูมาต้องนาน
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเรามาติดตั้งกล่อง ULTRABOOST เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ใบเนี้ยเพราะว่ารถทุกคันก็คือติดแบบนี้หมดเลยมันยอดนิยมแล้วมันก็ดีสุดถูกสุดลูกเล่นเยอะสุดด้วยนะครับติดตั้งเป็นแบบชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับก็คือไม่ต้องตัดต่อเลยวันนี้ที่เรามาติดตั้งเนี่ยเป็น Triton 2020 ตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้นะครับมันจะเป็นรุ่นให้รางไฟฟ้าซึ่งรุ่นนี้แรงขับสนุกแล้วก็คันนี้เป็น 4 wheel ด้วยเดี๋ยวพาพี่ลูกค้าไปลองครับคือตอนนี้รับรู้จากพี่ลูกค้ามาคือช่วงกลางกับช่วงท้ายมันไม่ค่อยตอบสนองตามความต้องการของพี่ลูกค้าเดี๋ยวดูว่า UltraBOOST ถ้าจะเพิ่มสัก50แรงม้าเนี่ยถึง60แรงม้าเนี่ยมันตอบโจทย์พี่ลูกค้าไหมช่วงกลางกับช่วงท้ายเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูสายไฟตรงรุ่นก่อนติดตั้งอยู่ตอนนี้โคตรเนียนเลย ย่ำสุดชนพื้นครับ โอเคยกครับ
โอเค
ขออีกทีครับ ถ้ากระตุกไม่ต้องตกใจนะครับผมส่งค่าจูนครับ
ครับ
อันนี้รถเดิมไม่มี remap ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
ถ้าไม่มีกล่องคันเร่งมันจะแย่กว่านี้เยอะเลยครับ
เยอะครับ
มันเหมือนแบบ จะยูเทิร์นแล้วมันหายไป2 วิอ่ะ
ใช่ครับยังไงก็ควรมีครับรุ่นนี้
มันแรงนะ แต่ว่าโอ้โห ถ้าไม่มี กล่องคันเร่ง ไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องให้ลูกค้ากลับไปขับรถเดิมนะครับ
ครับ
อันนี้รถเดิมครับผมลองย่ำดูครับ
แป๊บหนึ่งครับ
จะไม่แรงเหมือนเมื่อกี้แล้วครับ นี่คือรถเดิมครับ โอเคเดี๋ยวชะลอให้เหลือความเร็วประมาณเมื่อกี้นะครับ อันนี้เปิดกล่องครับลองย่ำดูครับ
อ๋อ
รุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ
ครับ ลองผมจูนเสร็จแล้วครับ ลองทดสอบขับเร่งแซงอะไรอย่างนี้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ลูกค้าลองกลับไปขับ feel รถเดิมอีกทีนึงครับ อันนี้ยังเปิดกล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องนะครับ อันนี้รถเดิม standard ครับ
อืม ต่างกันครับ
ใช่ครับ มันก็จะอันรถเดิมมันจะเนิบๆอะครับ
มันจะเนี่ยแหละที่บอกว่าช่วงกลางๆมันจะหาย
มันจะหายใช่ครับ ลองขับตรงกลางดูใหม่ก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเปิดกล่องให้ดูว่ากลางมันไม่หายแล้วอะครับ นี่ลงเนิน
เนี่ยตอนเนี้ยขึ้นพอขึ้นแล้วมัน
มันจะโบโบอะครับ
ใช่ครับ
โอเค ยกครับ เดี๋ยวจะลองเปิดกล่องให้ดูครับ อันนี้เปิดกล่องครับ กลางกับท้ายมันก็จะคนละแบบกัน ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ช่วงกลางกับช่วงท้ายที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาทีแรก
ก็ตอนแรกมันเหมือนแบบพอผมไม่รู้ว่าเกียร์อะไรนะแต่จังหวะเปลี่ยนแล้วมันหายเลยอะ
ครับ อ๋อครับ
ใช่แล้วพอเปิดกล่องปุ๊บรู้สึกว่ามันมาเติมแล้วมาเติมแล้วมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับ ที่เหลือ อันนี้ผมจูนเสร็จแล้ว พี่ลูกค้าลองขับทดสอบเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนได้เลยว่าเมื่อก่อนใช้โหมด2ครับ
อ๋อ อันนี้คือโหมด โหมด2ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราจะใช้งานนี่เราควรจะเปิดโหมดไหน
มันจะมี 0 1 2 0 เนี่ยคือรถเดิม standard เลย คือเป็นค่าเดิมโรงงาน
อา
1 คือกลางๆ ผมทำให้มันไม่มีควันเลย ต่อให้ย่ำสุดก็ไม่มีควันเลยแม้แต่นิดเดียว
อา
แต่ 2 เนี่ยผมทำให้มันได้แรงม้าสูงสุด แต่รุ่นนี้มันจะแอบมีควันให้เห็นบ้างเวลาย่ำคันเร่งสุด เพราะว่ามันเป็นรถที่หัวฉีดใหญ่ รถเดิมมันก็มีควัน
อ๋อ
ใช่ครับ แต่2เนี่ยขับใช้งานขับซิ่งไม่มีควันดำแน่นอนครับ ต้องย่ำสุดชนพื้นถึงจะเห็น
อ๋อ
แล้ว2มันก็วิ่งดีสุด <laughs>
อันนี้โอเค เนี่ยตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าเป็น
รถเดิมมันจะไม่หายไปเลย
รถเดิมมันจะแบบ งอดค่อยๆขึ้นไป
ใช่ครับ แต่อันเนี้ยคือมันมีเลย
อาใช่
ครับผม
นี่แหละดูมาตั้งนาน แต่ผมก็ไม่กล้าไป remap ไงว่า กลัวมันจะไป
อันนี้คือข้อดีมันเปิดปิดได้แล้วมันกลับเป็นรถเดิมได้ง่ายๆเลยครับ
ใช่ แล้วถ้าผมเปิดโหมด2ใช้งานตลอดเลยได้ไหม
ได้ครับผมไม่ได้จูนเค้นพี่จะใช้โหมดไหนก็ได้ผมไม่เค้นเลยสักโหมดหนึ่งถึงโหมด 2จะเป็นโหมดที่แรงม้าเยอะสุดแต่มันก็ไม่ได้เค้นครับ
โอเค ได้ โอเคอันนี้คือไม่เค้นสบายๆเลยฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ต้นก็เหมือนดีขึ้นอยู่ฮะ
ช่วงคือเมื่อไหร่ที่ boost เทอร์โบเริ่มติดอะครับมันจะจ่ายน้ำมันตาม
อ๋อ
boost แต่ถ้าเกิดว่า boost ไม่ติดเลยเนี่ยอันนั้นมาจากคันเร่งไฟฟ้าล้วนๆครับ
อ๋อ
ใช่ครับ โอเคครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยลูกค้าคนนี้เขาปัญหาหลักเลยที่เขามาติดกล่องเพราะว่าช่วงกลางกับช่วงท้ายมันหายแบบเหยียบไปแล้วคันเร่งมันโบ๋ครับมันไม่มีแรงม้านะครับถึงจะมีคันเร่งไฟฟ้าแล้วแต่แรงม้ามันยังไม่เพียงพอสำหรับเขานะครับแล้วเขาก็หวังว่า UltraBOOST เนี่ยมันจะแก้ปัญหาให้เขาได้ซึ่งมันก็แก้ได้จริงๆอย่างที่เห็นในวิดีโอคลิปเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาช่วงกลางในการเร่งแซงช่วงการไต่ระดับความเร็วช่วงการทำความเร็วเยอะๆในกรณีแซงเลนสวนและอันตรายก็ให้ UltraBOOST เนี่ยไปเป็นตัวช่วยตัวแก้ปัญหาตัวทำให้ชีวิตในการเดินทางของคุณมันปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นได้ครับผม UltraBOOST นะครับราคา 9,900 บาทพร้อมติดตั้งพร้อมจูนถ้าไม่อยากตัดต่อสายไฟตรงรุ่นเหมือนพี่คนนี้ก็เพิ่มอีก 3,500 บาทเป็น 13,400 สายไฟของรถคุณก็จะไม่ถูกตัดต่อไม่ถูกดัดแปลงเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 087-408-8746 นะครับผมหรือจะดูรีวิวนะครับผ่านไลน์กับ Facebook ของผมก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับพอคลิกปุ๊บมันจะลิงก์มาเลยก็มาดูรีวิวได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง BASSTUNER Channel ด้วยนะครับคราวหน้าผมไปจูนรถรุ่นไหนหรือ ECU Shop ออกสินค้าอะไรผมจะมารีวิวแล้วก็ไปจูนรถให้ทุกคนดูเรื่อยๆครับผมวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ